ในช่วงก่อนหน้านี้ถ้าจะถามหาแข้งเชลซีสักรายครับที่ถูกเสียงวิจารณ์ถาโถมมากที่สุดแน่นอนชื่อของคอนเนอร์ กัลลาเกอร์คือหนึ่งในนั้นนะครับแม้จะเป็นนักเตะจากคอปแฮมศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ของสโมสรก็ตามแต่แล้วสถานการณ์ในตอนนี้กลับตาลปัตรออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับจากเสียงดูถูกด้อยค่าเป็นคำสรรเสริญยกย่องถึงฟอร์มของแข้งรายนี้จนกลายเป็นที่รักของแฟนสิงห์บลูณปัจจุบันแน่นอนว่ากว่าถึงจุดนี้ของกัลลาเกอร์เนี่ยไม่ใช่งานที่ง่ายเลยครับและเขาเองก็เป็นส่วนน้อยของนักเตะเชลซีที่สามารถสอดแทรกขึ้นมายังทีมชุดใหญ่ได้ชีวิตกัลลาเกอร์ต้องผ่านอะไรมาบ้างต้องสู้กับเสียงวิจารณ์มากขนาดไหนขอบสนาม INSIDE วันนี้จะพาไปเจาะลึกกับชายหนุ่มผู้นี้กันให้มากขึ้นครับย้อนกลับไปเด็กหนุ่มผมทองรายนี้ครับเข้ามาเป็นสมาชิกศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ของเชลซีตั้งแต่อายุเพียงแปดขวบเท่านั้นซึ่งอย่างน้อยนี่คือการการันตีระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าชีวิตลูกหนังของเขาเนี่ยจะได้เรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังต่างๆกับทีมเบอร์ต้นๆของอังกฤษแต่สิ่งที่เขาต้องพิสูจน์อย่างจงหนักเลยคือการพัฒนาตัวเองยกระดับตัวเองให้ได้เพื่อโอกาสในการก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรเพราะที่ผ่านมามีนักเตะหลายๆคนที่ไม่อาจก้าวขึ้นไปยังพื้นที่ดังกล่าวได้นะครับแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกไปจากสโมสรบางรายเนี่ยอาจจะต่อยอดเล่นฟุตบอลอาชีพต่อไปกับทีมอื่นๆแต่บางรายเนี่ยก็หายไปจากสารระบบไม่มีข่าวคราวให้ติดตามอีกเลยครับซึ่งในเคสของกัลลาเกอร์เมื่อเริ่มเติบโตโอกาสเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสขึ้นไปอยู่กับทีมชุดใหญ่ของเชลซีด้วยนะครับถ้ายังจำกันได้ในศึกยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับวันที่เจอกับอาร์เซนอลซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุมทีมโดยมาริโอซารีเนี่ยเขาเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในทีมด้วยมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองนะครับแม้จะไม่มีส่วนร่วมกับเกมก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยๆนี่คือการได้เข้าไปซึมซับบรรยากาศของทีมได้ฝึกซ้อมกับรุ่นพี่ระดับซีเนียร์ซึ่งแน่นอนจุดนี้เหมือนเป็นเชื้อเพลิงนะครับให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ต่อยอดจากเดิมไปให้ได้แต่กระนั้นนะครับด้วยความเป็นนักเตะดาวรุ่งโอกาสลงสนามมันก็น้อยตามไปด้วยว่าแล้วการย้ายออกไปหาประสบการณ์ในรูปแบบการยืมตัวเนี่ยจึงเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เหมือนเป็นมินิซีรีส์เล็กๆของกัลลาเกอร์นะครับเพราะว่าชีพจรรองเท้าย้ายไปหลายทีมเหลือเกินฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ เนี่ยย้ายไปอยู่กับชาวใต้แอตแลนติกแล้วก็สวอนซีส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยย้ายไปเล่นให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก่อนที่จะชื่อเสียงเริ่มโด่งดังมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงที่ถูกปล่อยตัวไปให้คริสตัลพาเลซใช้งานเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด การได้ร่วมงานกับปาทริกเวียร่ากลายเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับฝีเท้ากัลลาเกอร์ให้มีมากกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะโอกาสลงสนามที่สม่ำเสมอด้วยบทบาทที่ได้รับเป็นการทำให้เขาเนี่ยคือคนสำคัญและก็รีดศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ตำแหน่งของกัลลาเกอร์ในการเล่นกับวิเอร่าเนี่ยคือมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นหลักซึ่งอาจจะมีการขยับตำแหน่งบ้างนะครับเป็นตัวรุกบ้างหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะลงเป็นตัวเชื่อมเกมแดนกลางสถิติในซีซั่นนั้นกับคริสตัลพาเลซเนี่ยเจ้าตัวทำไปได้แปดประตูกับอีกห้าแอสซิสต์ไม่แปลกเลยครับเมื่อผลงานเริ่มดีวิเอร่าเองก็ออกมากล่าวชื่นชมว่ากัลลาเกอร์เนี่ยทำให้เขานึกถึงแฟรงค์ลัมพาร์ดโดยเฉพาะเรื่องของการทำประตูซึ่งเมื่อผลงานดีครับจับต้องได้เชลซีก็ต้องการดึงตัวกลับไปใช้งานแต่ว่าการกลับไปยังทัพสิงห์บลูเนี่ยความแตกต่างคือโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับซึ่งการกลับไปเชลซีครั้งนี้กัลลาเกอร์ได้ลงเล่นเกมลีกเป็นตัวจริงเพียง สิบ ปด เกม อยู่ครบ เก้าสิบ นาทีเพียง แปด เกมเท่านั้น แน่นอนว่าบทบาทในสนามก็แตกต่างกันออกไปด้วยครับ บางเกมเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ บางเกมเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง หรือว่าอาจจะขยับไปยืนเป็นเพลย์เมเกอร์ตามหน้างานที่ปรากฏขึ้นนะครับ ถ้าจะมองในแง่มุมที่ดีครับ การเล่นกับเชลซี แล้วก็เป็นขุมกำลังชุดแรกด้วยเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แง่บวกสำหรับกัลลาเกอร์อยู่แล้วครับ ครั้งหนึ่งโทมัสทูเคิลเนี่ยได้ออกมาบอกว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องของเชลซีที่ไม่ปล่อยแข้งรายนี้ยืมตัวไปอีกครั้ง พร้อมเชื่อมั่นว่ากัลลาเกอร์จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะคนสำคัญได้ในช่วงเวลาหลังจากนี้ แต่แล้วครับเชลซีก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทีมมีการซื้อนักเตะหลายๆคนเข้ามาสู่ทีมทำให้อนาคตของกัลลาเกอร์เนี่ยก็ไม่แน่นอนตามไปด้วย มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมต่างๆนานาขึ้นมาครับซึ่งกัลลาเกอร์เองก็ยอมรับว่าณตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าอนาคตของเขาจะออกมาในรูปแบบไหน แต่สุดท้ายครับเขาเลือกที่จะอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปได้ร่วมงานกับเปาริโซโปเชติโนแน่นอนสิ่งที่กัลลาเกอร์เผชิญคือคำวิจารณ์ครับจากผลงานในสนาม บางคนเนี่ยบอกว่าคลาสไม่ถึงบางคนบอกว่ามีแค่เรื่องลูกขยันอย่างเดียว หรือจุดเด่นต่างๆ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเฉิดฉายออกมา แต่สิ่งที่เขาทำคือการไม่ได้ออกมาตอบโต้ผ่านสื่อหรือว่าโพสต์ข้อความลงโซเชียลครับกัลลาเกอร์เลือกที่จะก้มหน้าทำงานอย่างหนักต่อไป ไม่มีปิปากบ่นจากตัวสำรองจากตัวจริง ทุกวินาทีในสนาม คือการได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอสำหรับสโมสรแห่งนี้ ไม่แปลกที่รางวัลของความพยายามเหล่านี้ครับมันจะเริ่มออกดอกออกผลมากยิ่งขึ้นซีซั่นนี้กัลลาเกอร์กลายเป็นนักเตะคนสำคัญ ยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งทำให้ทีมมีสมดุลมากยิ่งขึ้น บทบาทของกัลลาเกอร์เนี่ยโดดเด่นทั้งเรื่องเกมรับนะครับคอยตัดเกมคอยแย่งบอลจากคู่แข่ง อย่างในเกมกับแมนซิตี้เนี่ยกัลลาเกอร์ได้รับเสียงยกย่องมากเหลือเกินนะครับสถิติเอาชนะดวลคู่แข่ง หก ครั้ง รวมไปถึงแย่งบอลมาครองได้ถึง หก ครั้ง ฉะนั้นเนี่ยหลายๆสื่อก็ต่างยกย่องนะครับว่ากัลลาเกอร์เนี่ยคือนักเตะที่เป็น Man of the Match ในเกมที่เสมอกับซิตี้สี่ประตูต่อสี่เลย อีกทั้งเรื่องของเกมรุกครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทพอสมควรในการเชื่อมเกมจากแดนกลางไปแดนหน้า จนเป็นที่มาของการทำไปแล้ว สี่ แอสซิสต์ณปัจจุบันนะครับมากที่สุดของทีมร่วมกับโคพาเมอร์กัลลาเกอร์อาจจะไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นมีความหวือหวาหรือว่าถูกจับตามองนะครับแล้วก็อีกทั้งยังโดนแฟนบอลกระหน่ำด่าด้วยในบางครั้ง แต่อย่างที่บอกไปครับกัลลาเกอร์ใช้ความมุ่งมั่นเพื่อลบล้างสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ไม่เคยบ่นไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยมีปัญหา แล้วก็ปรับทุกอย่างให้มันเข้ากับตัวเขา แล้วก็เพื่อที่จะพาทีมเนี่ยมีผลงานที่ดีขึ้น ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือความทุ่มเทที่ยอมมอบให้ทีมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดให้น้อยทำงานให้หนักนี่คือสไตล์ของเด็กหนุ่มผู้นี้เลยครับเรื่องนอกสนามไม่มีเรื่องลบสู้ในสนามได้อย่างเต็มที่จนกลายเป็นที่รักของแฟนบอลเชลซีณตอนนี้ครับและนี่คือเรื่องราวของคอเนอร์ กัลลาเกอร์นะครับจากนักเตะที่โดนเสียงวิจารณ์มากมายครับกลายเป็นนักเตะที่แฟนเชลซีเนี่ยรักแล้วก็อยากให้อยู่กับทีมต่อไปยาวๆนะครับแฟนเชลซีคิดเห็นยังไงกับคอเนอร์ กัลลาเกอร์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ครับพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบสนามของเราไว้ด้วยครับ